สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมทุกท่านนะครับผมช่องมุกตาพาเพลินเดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องเล่านะครับผมจากปากแม่เพียรนะครับว่า เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงนะครับผมวันนั้นคืออะไรนะครับ
อ่า
วันนี้
แล้วเป็นไง
วัน
ทำไมถึงว่าไฟค่าไฟแพง
นี้วันว่างๆมันก็
อ่า
เราก็ใช้แอปธนาคารจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นวันที่เรามีค่าน้ำค่าไฟทีนี้มาเอะใจตรงไร่น้ำหนึ่งกับมนภพ
อ่า อ่า
ไม่มีคนอยู่ปกติจะเสียค่าน้ำเสียค่าไฟฟ้านี่ประมาณเดือนละ40 50 60นี่แหละ
แล้วทำไมถึงแพงได้
มันก็เลยเอะใจกับหลานว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือมีใครไปแอบอยู่แอบนอนหรือเอากิ๊กไปอยู่หรือเปล่าแอดต่อไปหรือเปล่าหรือแอดดีเดย์ไปหรือเปล่าเพราะแอดดีเดย์รู้ทางไป
อ่า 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 โอ้ย มีกิ๊กมีเกิ๊กที่ไหนล่ะ
แม่เพียรก็เลยสงสัยว่าจะมีคนแอบมาอยู่อาศัยหรือเปล่าก็เลยไปตรวจ
อืม ครับ ไปตรวจดูแล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้หลานสองคน
ผลจากการตรวจ
พัดลมตั้งพื้นนะ
อืม
ราคาแพง
อืม
หมุนลื่นลื่นลื่นอยู่น่าจะหมุนได้ประมาณ
อ่า กี่วันแล้ว
สักครึ่งเดือนนะแม่เพียรคิดว่ามันถึงหมดค่าไฟขนาดนั้น
โอ้โห เลอ
หรือไม่ก็น้องอุ้มประสบอุบัติเหตุวันที่ 22เนาะ
อ๋อ อืม อืม
ถ้าสมมติว่าวันที่20มันก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่
โอ้ยมันก็เกือบเดือนแล้วอ่ะ
แต่ว่าค่าไฟมันต้องมากกว่านั้นมันก่อนหน้านั้นนะท่าน
มันครึ่งเดือนแล้วนะมันครึ่งเดือนแล้วนะ
ใช่แต่ค่าไฟมันจะเก็บก่อนหน้านั้นเนาะ
อ่าเก็บก่อนหน้านั้น
นั่นแหละ ก็เลยเป็นที่สังเกตว่ามันต้องมีใครเปิดไฟหรืออะไรทิ้งไว้ก็เลยไปดู
เปิดทิ้งไว้ เกิดเนื่องจากว่ากรณีเปิดไว้ทิ้งไว้
เปิดอันนี้แปลว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้
อ่า
ไฟไม่มีสักหลอด
ก่อนที่น้องเขาจะประสบอุบัติเหตุ
คาดว่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าที่ซ่อนกุญแจมีเราในครอบครัวเท่านั้นที่รู้
ครับ ครับ
บ้านไม่ได้ถูกงัดแต่
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่ ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ย เห็นแม่อุ้มบอกว่ามีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะคือ
เล่าให้ฟังหน่อย
อีสานเราก็จะถือเนาะว่าศีลดับนี่ให้ระมัดระวังเนาะ
อืม อืม
คำว่าศีลดับนี่มันคือ10แรม15ค่ำนี่มันจะ
อืม
ทีนี้น้องเขาตื่นขึ้นมาเขานอนคืนวันที่คืนแรม14ค่ำน่าจะเป็นวันที่ 20วันที่21เขาก็ไม่แก้ความฝันให้แม่ฟังวันนั้นมันเป็น15ค่ำเพราะพระบิณฑบาต
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เขาคนจะเยอะเป็นพิเศษก็จำได้
อืม
แม่เมื่อคืนนี้ผมฝันว่ามีผู้ชายสองคนจะพยายามมาคุมเอาตัวอุ้มไป
อ่า อืม
แม่พยายามมันอย่าห่างอุ้มนะให้อยู่ใกล้ๆอุ้มไว้
อืม
แม่ก็เลยว่าโอ้ยลูกเอ้ย นอนเยอะมันก็ฝันเยอะเป็นธรรมดาเนาะคนแก่ก็ต้องปลอบลูกว่าอย่างนี้
อืมแล้ว อ๋อแล้วก็ปลอบใจลูกไม่ให้ลูกคิดมาก
ไม่ให้ลูกกินมากแต่ใจเราก็แป้วอยู่แป้ว
อืม แต่เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่า
คิดอยู่ว่าไอ้ทำไมฝันแปลกๆแบบนี้
อ่า
ทีนี้ลูกก็บอกว่าแม่ พรุ่งนี้วันที่22มีนาใช่ไหม
อืม
เป็นวันเกิดอุ้มนะแม่จะทำยังไงถ้าอุ้มเกิดวันที่ 22เอ้าจะเกิดได้ยังไงอุ้มตั้งสติลูกตั้งสตินอนตื่นหรือยังนอนตื่นหรือยังแก้ความฝันตอนเช้าเนาะ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยบอกว่า ลูกเกิดเดือนเมษา
อืม
วันที่24 เมษา
แล้วไปทำบุญอะไรไหมที่จะแก้ฝันในเรื่องนี้
ยังไม่ได้ทำบุญเพราะว่าวันที่22แม่ต้องเดินทางไป ฉีดยานี่แหละรักษาสะเก็ดเงินที่อุดรนี่ไปแต่6 โมงเช้า
บางคนเขาฝันแบบนี้เขาจะไปบริจาคโลงนะถ้าบางคนเขาจะ
ก็ยังไม่ทำเพียงแต่ว่าขั้นตอนแรกก็คือให้ลูกอยู่บ้านไม่ให้ไปไหนแม่ขับรถยนต์ปกติน้องอุ้มจะเป็นคน
อืม คือกลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุ
ค่ะน้องอุ้มน่ะปกติจะขับรถพาแม่ไปอุดร
ครับ
แม่ก็เลยลดความเสี่ยงโดยให้ลูกอยู่บ้านไม่ให้ขับแม่ขับเองไปเองมาเอง
ครับ อืม
ก็ให้ลูกอยู่บ้านลูกก็ทำงานก็แก๊กๆอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงานที่ศูนย์ศิลปาชีพ
แม่เพียรก็เลย
ขับเอง
ขับรถเองทุกอย่าง
ไปเองมาเองถูกฉีดยาเอง
แล้ววันก่อนที่วันจะเกิดเหตุ ทำไมถึงน้องอุ้มถึงขับรถเอง
แล้วก็วันนั้นเลยนะวันที่ 22นั่นแหละที่แม่ป้องกันไม่ให้ไปอุดรมันเป็นอย่างนี้
อืม อ่า ครับ
พอแม่กลับมาบ่าย 3เนาะแม่ก็นอนพักผ่อนในห้องแอร์เด็กพวกนี้ก็นอนสองคนนี้ก็นอนไปด้วยกันไปอุดรน้องอุ้มก็มาจากบ้านจานก็มานอนเหมือนกันทีนี้ก็เลยว่าตื่นขึ้นมาประมาณ
ครับ
19:30เนาะ
ครับ
กินข้าวกันเถอะลูกซื้อปลาเผาที่อุ้มชอบมาด้วย
ครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาก็เลยบอกอุ้มไปอาบน้ำไปอะไรแกก็ไปอาบน้ำแต่งตัวอย่างหล่อเลยใส่กางเกงยีนใส่เสื้อเขียวที่น้องอุ๊บน้องเตน้องหนึ่งซื้อให้
แล้วแกนึกยังไงถึงแกถึงออกไป
กินข้าวเสร็จแล้วแกก็ลงไป ใต้ถุนบ้านแกจะทำเพาะไผ่ตอนกลางคืนมันเย็นเนาะถ้ากลางวันมันร้อน
อืม
ทีนี้ยุงกั
อืม
ดขาแม่ขอเงิน20 บาทจะไปซื้อยากันยุง
อ๋ อ ก็เลยขอตังค์ไปอ่า
ทีนี้แม่
เอารถอะไรไปล่ะ
เอามอไซค์แม่
อืม
ซูเมอร์เอ็กไปคันละ 70,000นั่นแหละไป
อืม อืม
ทีนี้แม่ก็เลยว่าถ้าไปแล้วให้ไปซื้อยา
เอาแล้วตอนนั้นไม่เพียรไม่ได้เอะใจเลยว่า
พารา
ทำไมถึงอยากให้ลูก
คือแม่เพียรนั่นระวังแต่รถยนต์
เอาปะเอา อ้าว
ระวังแต่รถยนต์ไม่ได้ระวังมอเตอร์ไซค์ในความคิดของเราน่ะ
อ่า
แล้วก็คิดว่ามันไปปากซอยใกล้ๆนี่เองร้านค้าร้านอะไรที่อยู่มันก็คือเราอยู่ในเขตเทศบาลอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ไม่ได้ใช้ให้ลูกไปออกนอกเทศบาล
ก็คิดว่าไม่ได้ไปไกลก็น่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วก็เกิดขึ้นจนได้
ค่ะอยู่ในเขตเทศบาล คือมันเป็นอย่างนี้คือ
อืม
เราก็คิดว่านี่แหละเวลาวิการอะไรอะไรที่มันมองไม่เห็นมันก็จะทำงานได้ใช่ไหมเราลืมคิดตรงนี้
ครับ ครับ
มันก็อาศัยที่ลูกเราลงมาเพาะไผ่แล้วก็ว่าไปสิไปขอเงินกับแม่มึงไปซื้อยากันยุงนะมันคงกระซิบกระซิบ <laughs> เราคิดนะแล้วก็ให้ลูกไปซื้อพาราด้วยมันก็มาถึงป้อมตำรวจนะพารา
มันคือเรียกได้ว่าเหมือนเขาจะถึงคาดแล้วล่ะ
ถ้าถึงคราวที่
มันจะต้องมีสิ่งอะไรที่ดลใจให้เขาที่จะออกจากบ้านในช่วงเวลานั้น
แล้วใช่แล้วพอมาถึง
อืม
มาซื้อยา ห้อยใส่แฮนด์มอไซค์แล้วนะพาราน่ะ
ครับ
เพราะว่าคนคู่กรณีเขาเห็นยากระป๋องพาราเพราะว่าแม่ให้ซื้อเป็นกระป๋องเลยกระป๋องละ 100 เม็ดน่ะ
อ๋อ หลังจากที่เขาซื้อเสร็จแล้วขากลับใช่ไหม
เขาไม่กลับ
เอาแล้วทำไมเขาต้องมาทางนี้
เขามาทางนาดอกไม้ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เราสันนิษฐานว่า เขาจะมาหาเพื่อนที่อยู่นาดอกไม้เขาจะมาเอา
มัน
อ๋อ
หน่อกล้วยหอมทองไปเพาะเพิ่ม
อืม
แม่เพียรคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะ อันค่ำๆเขาจะออกมาเอาหน่อกล้วยหอมทอง
แต่เมานี่ไม่เมานะ
ลูกไม่ดื่มเหล้าตั้งแต่ไหนแต่ไรสูบแต่บุหรี่อย่างเดียวไม่ดื่มเหล้า
ไม่ได้ดื่ม อ๋อ อืม
ก็นั่นแหละ
ก็มาประสบอุบัติเหตุที่ตรงไหนนะแม่เพียร
ห่างจากตัวอำเภอมา2 กิโลเมตรเพราะว่าทางพยาบาลโทรแจ้งว่า
ตรงแยกนั้นหรือเปล่าแยกตรงที่มาสามแยกตรงนั้นหรือเปล่า
สี่แยก
เป็นสี่แยก
สามแยกสิ
สี่
สี่แยกเหรอ
สี่
มันคือออกจากสรศรีมันจะตรงไปได้เลยก็มีมันเป็นแยกเล็กลงไป
อ๋อมันแยกเล็กมันนับแยกเล็กเล็ก
อ๋อมันก็เป็นสี่
ผมว่าเป็นสามแยก เพราะว่าแยกเล็กมันอยู่ถัดไป
อ๋อ
แยกนั้นมันถัดไป
มันก็ตรงกันแล้วแหละกับถนนออกไปจะตรงกันได้ท่าน
มันตรงกันมันเป็นสี่แยก
เหรอ
มันตรงกันเลย
อ่า
สี่แยกนั่นแหละ
เขาเรียกสี่แยกเหมือนเดิม
คือเขาจะเลี้ยวมาทางนี้แล้วก็ รถคู่กรณีมาจากทางไหนนะ
น้องอุ้มไม่ได้จะเลี้ยวมาทางนี้น้องอุ้มมาจากบ้านม่วงจะตรงไปทางนายม
อ่า อ่า
แล้วรถคู่กรณีก็มาจากทางนายมแต่มาถึงแยก
อ่า
จะเข้าบ้านสรศรีเขาหักขวาเข้ามาเลยไม่ได้ดูรถดูเรือ
ก็เลยชนเลย
ชนลูกเราสิลูกเรามาทางตรง
แล้ว แล้วรถคันที่ประสบอุบัติเหตุมีไฟมีอะไรปกติไหม
ก็ปกติแล้วก็ตรงนั้นก็แยก แยกนั้นก็ไฟจรเยอะแยะ
ก็เหมือนอย่างที่บอกเนาะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ อยู่ที่ว่า ก็เหมือนเขารู้ตัวแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็บอกกับแม่ไว้ว่าเขาฝันในสิ่งนี้ที่เกิดขึ้น
คือรถมอเตอร์ไซค์แม่น่ะซูโม่เอ็กมันจะ full option แล้วก็เป็นรถที่แม่ใช้เองแม่ทำพรบทำอะไรครบหมดเลยจะเป็นรถที่เช็คสภาวะตลอด
อ่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่รับชมก็นี่แหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคล การที่ ฝันในลักษณะแบบนี้หมายความว่า เขาก็คงรู้ตัวแล้วล่ะว่าเขา จะต้องมีคนเอาเขาไปนะ
อืม
ก็ยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจกับแม่เพียรด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าน้องก็ไปดีแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็น้องก็ไม่ได้มาฝันมาเข้าฝันอะไรเราเลย
ไม่ค่ะ
ก็นั่นหมายความว่าน้องเนี่ยถึงคราวที่ไปแล้วล่ะ
เมื่อเช้าในใส่บาตรพระอาจารย์ก็ถามว่าฝันไม่โยม
ถ้าไม่ฝัน
ไม่ฝันท่านก็เลยว่าถ้าไม่ฝันแบบนี้ก็แปลว่าถึงอายุไข
ใช่ ถึงอายุขัยเขาแล้ว
อันพระเกจิที่เดินผ่านอันไทย
ถึงแม้จะว่าจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็ตาม
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่ามาถึงคราวที่เขาจะต้องไปไง
มันครบอายุเขา มันถ้วนแล้วของเขาค่ะ
ใช่ ใช่
มันก็เหมือนจะ40 ปีแล้วเนาะขาดอีกแค่เดือนกว่าเองจะ40 ปีครบ
ใช่ ใช่ ก็ ต้อง ขอบคุณแม่เพียรนะครับที่
ครับ
คุยให้ฟัง
ฝากไว้แต่ที่ระลึก
ในวันนี้นะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็
อ่ะ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม
เป็นกำลังใจให้แม่เพียรที่จะสู้ชีวิต
สิ่งที่พี่อุ้มมอบไว้ให้
เลี้ยงหลานต่อไปแล้วก็
นะครับผม FC นะครับก็มีบันไดหนึ่งตัวนะครับก่อนที่พี่อุ้มจะเสียชีวิตเนาะ นะครับ ก็มีบันไดนะครับผม ไว้ใช้ประโยชน์นะครับ หลายๆทอดเลยนะครับผมดีเจใช้แล้วดีเจก็ให้พี่ธานใช้ต่ออีกนะครับผมก็เป็นประโยชน์นะครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับผม เนี่ยบันไดอันนี้นะครับผมเป็นบันไดลิงเนาะนะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็ ด้านหน้าร้านเราก็จะมีอันหนึ่งนะครับผม ก็พี่อุ้มเป็นคนดีนะครับผม FC นะครับน่ารักนะครับ อันนี้เป็น ที่ดีเดย์ เคยสัมผัสนะครับผมแล้วก็อยู่กับพี่อุ้มมาเนาะ นะครับ เคยไปที่นู่นนี่นั่นด้วยกัน นะครับผมก็ พี่อุ้มเป็น คนที่นิสัยดีนะครับผม FC นะครับเนี่ยก็มีซุ้มตรงนี้ เดี๋ยวดีเดย์จะเอาไป ทาแลกเกอร์ลงแลกเกอร์ก่อนนะครับผม ถึงจะเอาต้นไม้แล้วก็หาอะไรมาประดับนะครับผมตรงนี้จะไว้ ตรงเป็นที่นั่งนะครับผม หน้าร้าน นะครับผมตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาต้นไม้มาเข้ามาประดับนะครับผม เนี่ย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ต่อ TC นะครับผมแล้วก็แม่เพียรวานอน Channel นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทุกท่านนะครับ ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปเร็ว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  เร็วเร็ว อายน้องอาย อ่ะนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม ให้ช่องมุกตาพาเพลินนะครับผมสวัสดีครับ